วันนี้ก็ พบกันแล้วนะครับ วันนี้ผมก็พามาเที่ยวบ้านเพื่อนนะฮะ ที่หนึ่ง แถวบ้านโคกนี่แหละฮะตรงหัวโค้งเนาะ ภูสิงห์บ้านเราเนาะนี่ก็จะเป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะฮะ เยอะมากเลยต้นหนึ่งบ้านเพื่อนผมเองนะนี่ ปลูกไว้หลายต้นฮะนี่จะเป็นลูกกันทั้งนั้นเลยนะฮะเนี่ย คือมะม่วงหาวมะนาวโห่นะถ้าดูใกล้ๆนะฮะเยอะมากครับ เป็นเรียกว่า มันไม่เป็นผลไม้โบราณนะรสชาติเขาจะเปรี้ยวๆเนาะ เปรี้ยวๆแบบ เวลากลืนน้ำลายแล้วก็จะหวานนะฮะเรียกมะม่วงหาวมะนาวโห่นะฮะจะเยอะมากเลยเนี่ย ดูนะฮะลูกแต่ละลูกเยอะมากดกมากเลยนะฮะอันนี้บ้านเพื่อนผมเองนะฮะ มะม่วงหาวมะนาวโห่จะเป็นลูกนี้นะฮะ จะเยอะมากครับ นี่ฮะ นี่นะฮะโอเคนะครับดูกันมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับจะเยอะมากเลย เยอะเลย